โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP GAME เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกมดัมมี่แลนด์เหมือนเดิมนะครับทุกคนเกมเดิมที่คุ้นเคยกันนะครับที่ทุกคนรอโค้ดใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้ ไม่มีโค้ดแจก สะที่ไหนหรอ <coughs> เล่นอะไรไม่รู้เรื่องไม่เห็นนุกเลย วันนี้พกทุนมา5 ล้านนะครับมันช่างน้อยนิดกระจิตร่อยจริงๆเลย วันนี้เรามาเล่นสาวทำกันดีกว่าครับทุกคน วันนี้ผมจะมาตามล่า100 ล้าน มันใช่100 ล้านมันเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นแสน <laughs> กูเป็นอะไรของกู ฮะ แสนล้านนะครับทุกคน ไป แต่ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะครับทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม <laughs> ลิ้นเป็นไรอะ <laughs> จะหลุด <coughs> เบส40,000พอนะครับเพราะว่าทุนเรามีกระติดเดียวนะ อุ้ยหลายหลาย ไม่ได้10นะครับ โอ้ย มาแบบโอ้ สวยโอ้โหนึกว่าเปลี่ยนเป็นเจได้เปลี่ยนเจนี่หวานเจี๊ยบ สวยเคช่อง3อุ้ยได้วายคู่หวานเจี๊ยบ โอ้เขียว1ไม่ลงวะ มันแค่เบ็ด40,000เองวะแต่มันก็มีโอกาสแตกได้ แต่มันจะยากหน่อยสวย สวยครับไหลไปก่อนไหลไปอีกเก็บตัวคูณเยอะๆสวยโอ้โหอะไรบ้างน่ะเมื่อกี้ไปเร็วจริงๆ เขียวเหนียวซับ นึกว่าได้คิว ไม่ได้อะไรอ่ะไม่ได้อะไรสักอย่างไม่วายทำมาทำไม อุ้ยเคเต็มเบ้า อุ้ยเจนะครับ ลูกเจไปก่อนเลย โอ้ยสวยโอ้โหนิดเดียว เคไปก่อน เคด้วยอะ มาบ่ โอ้ย ไม่ลงวะ <laughs> คืออะไร มาบ้ามาบ้า ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวหมด อีไม่เอา อยากกดไปแสนอยู่นะ แต่กลัวคลิปมันจบเร็วอะดิ แต่ว่าถ้ามันจ่ายคลิปก็ไม่จบเร็วหรอกนะ ลองไหมทุกคน แต่ถ้ามันจ่ายอะคลิปก็ไม่จบเร็วหรอก เราไปแบบ ช้าๆดีกว่าทุกคน ไป มาดอกแรกก็ว่าวแล้วไอสัตว์ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมตัว เว้ยสวยได้ลูก10ยังไงต่อ เฮ้ย อุ้ยสวย โอ้ย มันไม่มาวะ มาเลยหนู ทำไมไม่มาวะ มา โอ้ย ทำไมมันล้อหลอกจริงๆวะฮะ เดี๋ยวเจอเล่ห์เหลี่ยมบ้างเนี่ย สองรอบนะ เมื่อกี้มันแบบมันควรหยุดนะเว้ย จริง เฮ้ย สวยสวยสวย เอ้า โอ้ จบเลย นี่หมดชัวร์เลยวะเนี่ย โอ้นึกว่าทอง ทอง ท้อดอกเลยเนี่ย ได้10เปลี่ยนเป็น อะไรก็ไม่รู้ โอเคได้เคนะครับ โอเคได้เคนะเฮ้ยได้10ต่ออะไรไหล เฮ้ย A เต็มเบ้า K ด้วย J ช่อง2ไป ไปไหนก็ไป ได้10นะครับ เขียว1ไป เขียวจริงๆแต่เป็นเลข10เฮ้ย ฟรีเกมมัน เกม scatter yeah you know อ้าว มันคนไทยเหรอ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ ต้องมาแหละ จังหวะเนี้ย ดูเยอะด้วยเยอะด้วยน่ะมันหายไปไหนกันหมด ผมเบื่อทุกคน แล้วมันไปลงอะไรช่องแรกเมื่อกี้มันไม่ลงช่อง3วะ ช่อง3ดาราเยอะ เล่นอะไรก็ไม่รู้แต่ละอย่างกูโห เดเคสวย อะไรก็ไม่รู้ มันไม่ไหลมันไม่แบบคอมโบคอมจอยเลยวะ นั่นนั่นนั่นมันค้างอะไรฮะ ค้างละ มันกำลังบ่งบอกว่ามันจะไม่จ่ายนะครับถ้ามันกระตุกแบบนี้ แต่ถ้ามันลื่นๆอย่างนี้นี่ก็คือแบบไม่รู้มันก็ไม่จ่ายเหมือนเดิม จะหมดแล้วเนี่ยวัยรุ่น ได้10นะ10เต็มเบ้า แต่ก็ได้แค่120,000กูได้กำไรมา20,000เฮ้ยได้เจ เต็มเบ้า มึงไม่เปลี่ยนเป็นเขียววะ ไปอีกเด้ ฟรีกงฟรีเกมจะไม่มี บิ๊กวงบิ๊กวินนี่ไม่มีละ หายไปหมดละ เฮ้ยแดง หน้ากูเนี่ยแดงเลย เฮ้ยเอ ยังไงก็เอจังหวะเนี้ยโอ้โห สวย แม่งหมุนเป็นชั่วโมงอ่ะจะจ่ายทีเดียวคืออะไร นี่เขียว 120,000เองเหรอถูกจังวะ900,000ละ8 7 6 5 4 3 2 1อะไรของมันวะ มันต้องอย่างงั้นมันต้องอย่างงั้นมันต้องอย่างนั้นดิวะ ลงมาดิ ลงมาลงมาเลยกลัวอะไรวะกูมันกลัวอะไรวะ กลัวอะไรวะกูถามดิตอบดิ มันเป็นอะไรวะ เมื่อกี้นี่แม่งโคตรสวยเลยนั่นน่ะ หาไม่ได้ง่ายๆนะช็อตเมื่อกี้เนี่ย แค่มันจ่ายมาแบบนั้นนี่ก็บุญหัวแล้วเนี่ย ฟรีเกมไม่ต้องเข้าหรอก ดูทรงอะ เฮ้ยแต่ได้จ่ายอยู่ว่ะ 400,000 โอ้โหช่องแรกมันขาดแค่ช่องเดียวนะ มึงจะเข้าหลายรอบแล้วมึงก็ไม่เข้าสักทีมันต้องแบบกี่รอบวะแล้วมึงจะล่อหลอกกี่รอบเนี่ย เขียวอยู่ไหนอะเขียว เขียวเหนียวซับ เหลือ8แล้วเหลือ8ละ7ละ6ละ โอ้ยได้แดงว่ะ แสน ตัวแดงอะนะ มันถูกจังอะ เขียวปะโอ้โหเหลืองเลย เหลืองอลาม 3 2 1โอ้ไม่มาจริงว่ะโอ้โหโดนดูดว่ะ เอาไม่จ่ายกูทำไมเนี่ย ไง ไม่น่าพูดกับเขาเลยฮะ ตังค์หมดเลย ทุกคนครับมาดูโค้ดกันดีกว่า เอาดูมาชัดออก ไม่เป็นไรช่างมัน คงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตังค์หมดไปแล้ว นี่นะครับทุกคนก็มาดูโค้ดกันดีกว่านะครับ ก็ โค้ดของเราวันนี้ก็คือ นี่นะครับ 6FRW 73 แล้วก็ IO นะครับ close ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปเข้าไปดูได้นะครับผมก็ไป แล้วใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็ ผมขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับฟู่